ไม่ต่างจากใจของคน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผม อ่าท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ผมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะผมมาอยู่ที่ อาสม ฤาษีเณร นะครับ อาสมฤาษีเณร อ่าตรงเนี้ย ผมไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะนานนานเลยแหละ นะครับตั้งแต่ไปอยู่บ้านอ่าที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ลุยเดี่ยวมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับกับทางทีมงานไม่ได้มาด้วยไม่ว่าจะเป็นอ่า มาวินชาแนลป้าต่อคนมีเซนต์บอกแพ็คชาแนลทองแหลกคนเดิมอย่างเงี้ยผมก็เลย อ่ามาทำธุระด้วยก็ได้มีโอกาสมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศได้เด้อ เดี๋ยวจะคือว่า อ่าจะพาไปส่องตรงที่ เขาเรียกว่าอ่างน้ำมนต์นะครับว่าสีใดตัวไหน คือเหล็กเป็นตัวไหนแล้วก็แล้วก็ตรงเนี้ย จะมี อะไรนะ เขาเรียกว่า พ่อฤาษีนะครับแล้วก็ตรง ไอ เดี๋ยวผมพาไปดู ดีกว่านะครับตามจุดต่างๆแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปเน้นตรงนี้ คุณ ข้าเจ้าได้โชคได้ลาภกันมากแก่ บนกันหรือมา ไอเนี่ยจุดทางประทัดนะครับมาแก้บนกันหลายนะครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้คนมาเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม รถจอดเต็มอยู่เจ้าวะ อ่าไป เดี๋ยวไปดีกว่าไปชมบรรยากาศกับภายข้างในดีกว่านะครับผมไปโอเคครับ ไปครับท่านผู้ชมนะ นี่ ตรงจุดตรงนี้เขาก็จะมี อาอาหารการกินนะครับ สำหรับผู้ที่มากราบมาไหว้มาสักการะ นะครับ สถานที่ อันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณตรงนี้นะครับ โอ้ ตอนช่วงที่ผมมาท่านผู้ชม
ทางกระทรวงวิทยาเรานะครับห้ามท่านนะครับวิดีโอคอลนะครับ
อ่า พ่อพ่อลือสีเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะยังไม่ทันได้แล้วด้วยครับ
ครับ นะครับไลฟ์สดนะครับ
อันนี้เจ้าสัวเฮงๆนะเท่าที่ผมจำได้ อ่านะครับพี่ เขาก็มาแก้บนกัน ทึ่งมาบนแน่มาแก้บนแม่ไม่แต่น้ำแดง นะครับ น้ำแดงเพียบเลย วันนี้คนก็มาเยอะ นี่มีแต่น้ำแดงน้ำแดงอย่างเยอะเลยนะครับ อ่า นู่นนะ น้ำแดงเยอะมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้เดินทัวร์ยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวจัง จังสิพาท่านผู้ชมไปส่อง เลขอ่างน้ำมนต์อยู่ที่ศาลาบุญช่วยนะครับ อ่า นะอันนี้คือถ้ำจินดามณี เนาะอันนี้ข้างในคืออย่างเดี๋ยวขอไปเบิ่งกัน <coughs> อ๋อ จะมีฤาษีนะครับ นี่ อืมเขาทำทั้งทีนะครับชม ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ คือไม่ได้มานานแล้วคือสถานที่ตรงนี้สวยงามมากๆนะครับใครถ้ามีโอกาสมาที่นี่เด้ออาสมฤาษีเณรนะครับธาตุพุทธคุณ นะครับ เป็นของไงไปเดี๋ยวเดินไปที่ ตรงจุดเจ้าสัวเฮงๆครับผมที่เข้าเจ้า ไปบนกันหลาย นะครับไปบนกันเยอะมากๆนะครับอ่า นี่ครับ คนเยอะนะ คนเยอะจริงๆ วิหารหลวงพ่อมีอาสมฤาษีเณรครับ อ๋อ น้ำแดงทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม
จบทุกหายเห็น
เมื่อกี้ก็เจ้าสัวเฮงๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้คนกระเจ้าถือเลขตั้ง หลายล้านเลยนะครับถูกตั้งสิบสองล้านเจ็ด ได้ยินเมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตั้งเจ็ดสิบล้าน
แล้วก็จุดธูปบูชาพญานาค
โอ้เอาเรื่องครับผมที่นี่ไม่ธรรมดาครับ มากราบมาไหว้ได้ครับผมที่อาสมฤาษีเณรครับผม
มหามุนีพระเวทเทวาสบู่นะครับอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลนะครับตั้งจิตขอพรนะครับนะต่อปู่แล้วก็เสร็จแล้วหมดนะครับนะเดี๋ยวอาจจะหยุดได้นะครับนะณตอนนี้นะแถวก็เริ่มนะครับนะตอนนี้อยู่ที่หน้าตู้วัตถุมงคลนะครับนะนะก็แสดงว่านะ ไวนะครับใครที่จะเจิมฝ่ามือนะครับเปิดดวงเศรษฐี เรียนเชิญพี่ป้านะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับนะหรือว่าเพิ่งจะมาถึงนะครับนะเรียนเชิญนะครับผมนะท่านใดที่เพิ่งมาถึงนะครับนะ นะ ถ้าได้ยินเสียงแล้วก็เรียนเชิญจากด้านบนศาลาบุญช่วยนะครับผมนะเป็นที่แรกที่กราบไหว้ปู่แล้วก็ตอนนี้กำลังจะสตางค์ใส่ถุงครับคุณนะลงชื่อนะครับนะ
อ่ะนะครับ ก็ได้ไปดูเลขอ่างน้ำมนต์แล้วเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผู้ใดเบิ้งผู้ใด เบิ้งใดๆก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับผมผมจำได้ว่าตั้งแต่ผมช่วงที่ผมมาเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ได้เสร็จนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วเป็นสวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่อาสมฤาษีเณรนะครับใครที่เห็นคลิปคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ากดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับจะพาไปขอโชคขอลาภตามสถานที่ สิ่งต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับขอให้โชคดีครับผมเฮงๆรวยๆครับผม คนผู้คน ทุกสารทิศเลยครับพากันมาครับผมเยอะมากๆนะครับเยอะจริงๆนะครับมีหลายจุดหลายสถานที่ ให้เราไปขอโชคขอลาภแต่ละจุดนะครับท่านผู้ชมเด้อไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวเฮงๆเนี่ยอย่างพ่อปู่เงี้ยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีกันสุขุสุขคนเลยนะครับผมเด้อ นะครับ นะครับก็ จะเป็นประมาณนี้ให้ดูกัน นะครับ คนผู้คนมาเยอะครับ ทั้งสองฝั่งก็จะเป็นพ่อปู่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม ก็จะเอาเป็นประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวก็มีอะไรอัปเดตขึ้นมาผมก็จะไปอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับเฮงเฮงรวยๆครับผมสวัสดีครับ